สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะครับ วันนี้ก็ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ เขาได้เจอผึ้งไว้แล้วก็ไปติดต่อที่บ้านนะครับ ก็ ให้มาตีก็เดี๋ยว เขาบอกว่าจะขอหลังนะครับ ก็เดี๋ยว ตี เอาหลังให้แกนะครับ ก็ หลังพอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงกับใหญ่มาก แต่ว่าผมมองว่าตัวเรียบดีนะครับ ก็น่าจะ โอเคนะครับ หลังนี้ก็เดี๋ยว ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศข้างล่างก่อนนะครับ ก็ นี่ครับ เป็นต้นมะขามเทศนะครับ ตอนนี้อยู่ ตาลเจ็ดยอดนะครับ เขา เพิ่งอยู่ตาลเจ็ดยอดนะครับ ก็เดี๋ยว ขอไปทำครบก่อนแล้วกันนะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะครับ ก็ พอดีวันนี้ไปไล่ผึ้งกลับมานะครับ ตอนบ่าย กว่าๆบ่ายเกือบบ่ายสามนะครับ ก็เดี๋ยว มีเพื่อน FC ท่านหนึ่งนะครับ ได้ติดต่อให้ มาตีให้ทีนะครับ ก็เขาได้มาตัดหญ้าแล้วก็เจอไว้นะครับ ก็ เดี๋ยว จัดการให้เขานะครับ ก็ เป็นป่ามะพร้าวนะครับ ก็เขามาตัดหญ้าที่ป่ามะพร้าวเลยได้เจอผึ้งไว้นะครับ ก็ผึ้งรังนี้ก็น่าจะสวยนะครับ เพราะว่า มองทรง น่าจะสวยนะครับ แต่ว่าทางเข้าออกผึ้ง อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ช่องนี้นะครับผึ้งบินเข้าบินออกช่องนี้นะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะ ก็เดี๋ยวผม ไปทำครบก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยติดตามช่อง ทางเพจแล้วก็ YouTube ด้วยครับ ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง YouTube นะครับ เพื่อ จะได้ พอผมลงคลิปใน YouTube จะได้ เด้งที่ท่านนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นส่วนหนึ่ง ก็คือกำลังใจที่เพื่อนๆทุกคนมีให้ในการ ถ่ายทำคลิปแต่ละครั้งนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอทำครบก่อน นะครับ ก็ ทำครบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยว ทำการขึ้นนะฮะก็ โอ้ยหลังนี้ต้อง ใช้ กรรไกรตัดกิ่งด้วยครับ เพราะว่าขึ้นลำบากครับเดี๋ยวขอเดินกลับไปเอากรรไกรนะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็ หลังนี้ไม่สูงนะครับ ก็ อาจจะขึ้นลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็น ซุ้มกระเท่านะครับ ก็ มีน้ำมะขามเทศแล้วก็น้ำดอนะครับ ก็เป็นกระเท่าน้ำดอ ก็ต้องค่อยๆขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะครับ อยู่ห่างจากหลังประมาณสัก3 เมตรนะครับ ก็วันนี้หลังจากกลับจาก ทำงาน ในไร่นะครับ ก็มีเพื่อน FC ท่านหนึ่งนะครับ ได้ มาตามนะครับ ก็ เลยมา จัดการให้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมขอลมฟันก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ตีผึ้งนะ ก็ผึ้งไม่ยอมออกจากหลังนะครับ เพราะว่า อากาศหนาวนะครับ เราก็ต้องปัดไปนะ ก็ น้ำหวานไม่ถึงก็ดีนะ แต่ก็ พอได้ครับ เพื่อนๆได้ ไม่ยอมออกนะครับ เดี๋ยวคงต้องปาดหลังออกก่อนนะครับ เดี๋ยวขอปาดหลังออกก่อนแล้วกันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ นี่ เป็นรัง ก็ค่อนข้างจะ แก่นิดนึงนะครับ ก็นี่น้ำหวานนะครับ ไม่ปิดนะครับ แต่ว่าตัว พอน่าจะเป็นเที่ยวสองแล้วครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตาม ก็เดี๋ยวผมขอเก็บน้ำผึ้งก่อนนะครับ นี่ก็เก็บน้ำผึ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ พอได้อยู่นะครับ ก็ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมกันด้วยดีตลอดมานะครับ ก็อันนี้หลังแกนะครับ ผมก็ไม่ได้เอานะ นี่ครับเพื่อนๆก็เพิ่ง ตอนนี้ หลังผมได้เอาออกนะครับ เพราะว่าคนที่ เจอบอกว่าจะเอาหลังนะครับ ผมก็ต้องเอาให้เขานะครับ ก็ ผึ้งก็ไม่มีหลังอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ผมขอลงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ นะครับ น้ำผึ้งก็สวยๆนะครับ แต่ว่าไม่ปิดตานะครับ แต่รังก็เอาแต่ส่วนตัวอ่อนมาอย่างเดียวนะครับ เพื่อนได้ชมข้างบนนะครับ นี่ตัวก็ได้กลับคอนแล้วนะครับ เกาะคอนตามเดิมนะ ก็ฝากเพื่อนๆ FC นะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ เพราะว่าในการทำคลิปก็จะจำเป็นอย่างยิ่งนะครับกำลังใจเพราะว่าผมออกหาแต่ละครั้งมันก็มีค่าใช้จ่ายครับ ก็เดี๋ยว ให้เพื่อนได้ชม ผึ้งนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม รับชม รับฟังด้วยดีตลอดมานะครับ ก็ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ